จากโครงการบวชสามเณรที่รันเดอร์ได้เข้ามา ได้ศึกษาธรรมะ ศึกษาพุทธศาสนา คุณแม่มีความมั่นใจในโครงการนี้มากๆ เพราะว่าหลักสูตรของโครงการเนี่ยจะช่วยให้ลูกเราพัฒนามากยิ่งขึ้นจริงๆค่ะ เมื่อลูกของแม่นะคะได้เข้ามาอยู่ในโครงการแล้วนะคะแล้วมีคุณแม่ได้มีโอกาสได้เจอน้องในช่วงที่อยู่ในโครงการ ก็หน้าตาเขาก็จะมีความสุข เราก็ยิ่งเห็นลูกมีความสุขแล้วก็ยิ่งมีความสุขแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยดีแล้วที่เราได้เอาลูกมาฝากกับโครงการบวชสามเณรเสมือนกับว่าเอ๊ะชอบนะมีเพื่อนเป็นสามเณรด้วยกันมีพระพี่เลี้ยงมีพระอาจารย์ที่ให้ความเมตตาในการอบรมสอนเขาอะค่ะ ในปีถัดๆมาเขาก็เลยอยากจะขอคุณแม่เข้ามาบวชอีกนะแม่ครับรันเดอร์ขอเข้าไปบวชสามเณรอีกนะก็เลยรู้สึกว่าดีจังเลยอะอยู่ลูกเราก็อยากเป็นสามเณรขึ้นมาสิ่งที่แม่พบว่าเขาเปลี่ยนไปก็คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งน้องเปลี่ยนจากประถมขึ้นมาเป็นม.1 ก็จะมีคุณครูที่ปรึกษามาโน่นนี่นั่นกับคุณแม่กับคุณพ่อว่าเอ้ย ลูกคุณแม่นะคะทำไมไม่ค่อยสนใจเรียนเลยรู้สึกว่าจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับอาจารย์ที่ปรึกษาท่านนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ จากที่เข้าอบรมโครงการสามเณรแล้วนะคะพอช่วงม.2 ม.3 เนี่ยคุณครูท่านเดิมก็จะบอกว่ารันเดอร์เปลี่ยนไปนะคะคุณแม่ตอนนี้รันเดอร์มีสภาวะเป็นผู้นำและตอนนี้รันเดอร์เป็นผู้ช่วยของคุณครูรันเดอร์เป็นผู้นำรันเดอร์เป็นหัวหน้าชั้นด้วยคุณแม่ก็อึ้งว่าเอ้ยรันเดอร์คนเก่าที่คุณครูเคยพูดเมื่อตอนม.1 หายไปแล้วเลยทำให้คุณแม่คุณรู้สึกภูมิใจค่ะว่าเขาสามารถแสดงภาวะเป็นผู้นำกล้าแสดงออกแยกแยะสิ่งที่ถูกที่ผิดได้แล้วก็สามารถช่วยสังคมได้ด้วยก็คือช่วยสังคมโรงเรียนที่เขาเป็นอยู่รันเดอร์ยังสามารถสอนธรรมะให้กับ เพื่อนในชั้นเรียนที่เขาเคยเล่าให้แม่ฟังแล้วก็สามารถสอนคุณแม่เองได้ด้วยค่ะคุณแม่เลยรู้สึกปลื้มมากๆคุณแม่มั่นใจ มากๆมั่นใจในตัวลูกชายของคุณแม่เลยว่าเขาสามารถอยู่ในสภาวะสังคมแบบนี้ได้ซึ่ง คุณแม่ทุกคนนะคะตอนลูกออกมาคลอดออกมาทุกคนก็จะรู้ว่าเลี้ยงเขาให้โตได้แต่จะเลี้ยงเขายังไงให้เขาปลอดภัยในสังคมมันยากมากในสังคมปัจจุบัน คุณแม่ว่าโครงการนี้ช่วยได้มากจริงๆค่ะช่วยได้มากจริงๆเพราะว่าการที่รันเดอร์ได้มาอยู่ในโครงการบวชสามเณรแล้วออกไปเนี่ยเขาสามารถแยกผิดชอบชั่วดีได้หมดเลย ลันเดอร์ไม่ใช่เป็นเด็กติดเกม ถามว่าเล่นโทรศัพท์ไหมเล่น แต่น้องไม่ได้เป็นเด็กติดเกม น้องจะดูโทรศัพท์ที่บางครั้งอ่านอีบุ๊กพระพุทธศาสนาในโทรศัพท์ บางครั้งคุณแม่ก็เห็นว่า เอ้ย ดูโทรศัพท์นานเกินไปแล้วเล่นเกมหรือเปล่า ก็ไปขอดูก็ไม่ใช่ค่ะ ก็กลายเป็นอ่านพระพุทธศาสนา คือได้ชีวิตใหม่ ได้ชีวิตใหม่ของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่แม่ตั้งใจแค่ว่าให้เขารู้จักบุญรู้จักพระพุทธศาสนา แต่ตอนนี้เปลี่ยนให้เขาเป็นคนที่รู้จักแยกแยะ ถูกผิดดีชั่วได้หมดเลย ไม่เคยทำเรื่องเดือดร้อนใจ หรือไม่ทำความกังวลใจใดๆทั้งสิ้นให้คุณแม่เลย แล้วสิ่งที่เขาเปลี่ยนตรงนี้ก็เปลี่ยนชีวิตมนุษย์แม่อย่างเราให้รู้สึกว่าเราไม่ต้องกังวลกับเขาอีกแล้วในเรื่องนี้จากโครงการที่เปลี่ยนชีวิตลูกของเรา เปลี่ยนชีวิตมนุษย์แม่อย่างเรา ก็เปลี่ยนชีวิตครอบครัวให้มีความสุข คุณแม่ก็อยากจะเชิญชวนให้มนุษย์แม่อย่างคุณแม่ ที่มีลูกชายในวัยที่พร้อมที่จะศึกษาธรรมะ พร้อมที่จะมาสนุกสนานกับเพื่อนสามเณรด้วยกันในวัดพระธรรมกายกับโครงการดีๆ ที่จะมีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงที่เป็นพระต้นบุญต้นแบบให้กับลูกๆของเรานะคะ คุณแม่เชิญชวนให้มาบวชกันเยอะๆนะคะ
เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย บวชเป็นสามเณร ศึกษาธรรมวินัย ยึดมั่นพระรัตนตรัย ไปสู่ทางนิพพาน